สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำแกงเผ็ดหมูนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยนะครับผม ใส่น้ำมันลงไปนะครับ นี่นะครับพริกแกงที่เราใช้นะครับ เป็นน้ำพริกขึ้นชื่อจากภาคเหนือนะครับผมพริกแกงเผ็ด นี่นะครับ ใส่พริกแกงลงไป ผัดให้หอมนะครับ ใส่กะทิลงไปนะครับ เราใช้เป็นกะทิสดนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ ให้มันหอม จากนั้นใส่หมูนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสนะครับ น้ำปลา 3 ช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ 1 ช้อน ผงปรุงรสนะครับ 1 ช้อน คนให้เข้ากันนะครับ รอมันเดือด พอเดือดนะครับ ใส่มะเขือเปราะลงไป มะเขือเปราะนี้เราหั่นแช่น้ำเกลือไว้นะครับ ถ้าใครชอบกินแบบกรอบๆ เราก็ใส่ทีหลังนะครับ ไม่ต้องต้มนาน แต่ถ้าใครชอบกินนิ่มๆ เราก็เคี่ยวให้มันเปื่อยได้เลยนะครับ นี่นะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ไฟนะครับ ใช้กลางถึงต่ำนะครับ ไม่ต้องแรงมาก นี่นะครับ พอมะเขือเปราะเริ่มได้ที่เราก็ใส่มะเขือพวงลงไปนะครับ ตามด้วยโหระพานะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงที่สไลด์ไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงเผ็ดหมู
นี่นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แกงเผ็ดหมู เดี๋ยววันนี้ผมจะมากินกับขนมจีนนะครับ อร่อยมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาร์มด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ มีอะไรพูดคุยฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย